อ้าวก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ในเกม Slither เกม Slither dot io เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เล่น Play ออนไลน์เหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมนะครับผม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย วันนี้ก็มาลุ้นต่อว่าเราจะได้ตัวใหญ่ไหม นั่นเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว อืม อือหือตัวเล็ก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  อืม อืม ชนละ มันชนแล้วละ อยู่อันดับที่สองร้อยสิบสี่ ในสามร้อยสามสิบแปดนะครับผม นะ ตัวยาวตัวใหญ่แก้ว ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว เร็วเร็วเร็ว อืมอืม กองอาหารเต็มเอ้ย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  เอ้ยเกือบเกือบหนอนน้อยจุดตึงจุดตึงกู หนอนน้อยหนอนน้อยหนอนน้อยตุ๊กตึงตุ๊กตึง อือหือเกือบตาย เมื่อกี้ตกใจแทบตาย อือหือ แหม เมื่อกี้ตกใจตกใจ อยู่แบบที่ร้อยสามสิบหกแล้วนะครับ คนเล่นเยอะมากโอ้ยเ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 อ้ยอีกแล้วอีกแล้วไม่รู้ว่าเมื่อกี้แหล่งอาหาร มันดักเลยอะ เราจะไปยังไงอีกเรามันดักเราไว้แล้วอะ อือหือ เราต้องมาอย่างนี้มา มาโอ้ยเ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 อ้ย เอ้ย เกือบตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเกือบตาย อือหือ สบาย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  อือหือ เกือบตาย โชคดียังหลบมาได้นะ แม่ถ้าหลบไม่ได้นี่เราตายเนี่ย อือหือ เอ้ยฮิชิก อือหือ ต้องขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ เกิดการที่ชิคเคยไม่ใช่ครับฮัตชิวนะครับผม หรืออะไรก็อย่างว่าจามนะครับ ห้าร้อยห้าแล้ว ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้โห อันดับหนึ่งคือภูนะครับ อืม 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 นั่น นานนานดูดู ปึ๊บ คะแนนห้าร้อยแล้ว โอเค เฮ้ย ห้าร้อย ห้าร้อย ตอนเช้ามันมีคนไม่ค่อยเล่นหรือว่าอะไร อืม ไปหกร้อยแล้วก็ตกนิดนึง อือหือ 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 อืออืออือเกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไป เกือบไป เกือบไปแล้ว ไอ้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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบ อุ้ยอุ้ยยาอุ้ยยา เฮ้ย เกือบไปแล้ว อือหือ เกือบไปแล้วจริงๆนะครับผู้ชม วาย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  อุ้ยอุ้ย แถวนี้มีแต่ตัวเล็กๆเนาะ นั่น ตายตายตายเกือบตาย เกือบตาย วาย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 ไอ้เหี้ยนี่มันวิ่งเร็ว เหี้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว อือหือ วิ่งมาอย่างเท่เลยเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ชอบวนว่ะ ไอ้เหี้ยละ ไอ้เหี้ยละ เหี้ยละ ว้ายโยกูแดก เฮ้ย เต็มที่ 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 เจอ เจอแดก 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 เจอกูชนแน่มึง หายละ นี่เดี๋ยวเราชนมัน เราไม่ชอบให้ใครชนเรานะครับ มันไปตาย ต่อไปก็ต้องเป็นคิวเรามั้ง <laughs> เออ ไอ้เหี้ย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  ตัวใหญ่แล้ว อือคะแนนเรายังสองพันโอ้ยตัวสีเขียวก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ใช่ไหมวะ เรายังไม่ติดอันดับท็อปสิบนะครับผมใกล้ละแต่ใกล้ละใกล้แล้วเหมือนกันใกล้ละชนไม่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 เกือบชนเกือบชนเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วชิบหายวนวนวนกูนี่วนเลยครับผมวาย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 เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวเหมือนกันวาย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 เฮียแหลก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 วาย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 ยังรอดมาได้อืมแม่งอืมเกือบตายเลยอืมตัวเล็กอย่างนั้นถ้าเราชนนี่เราตายหายนะครับอืมชนชนชนกูซะชนกูซะมึงชนกูไม่ชนวะมึงจะชนไหมโอ้โหกูสาใกล้ทับเทนแท้ก็ไม่ชนกูเนาะแม่งเสือกวนงั้นกูก็วาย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 ชิบหายแล้วเกือบตายเฮียแล้ววาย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 เฮียวายวายตายวายโอ้โหมันเกี่ยวกับความไวหรือเปล่าวะเสียดายอ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอ่ออย่าลืมกด subscribe และติดตามด้วยนะครับผมอ่ะไปละ